หวานจนน้ำทะเลจืด ณเดชน์ ญาญ่า เที่ยวทะเลจัดเต็มความสวีทเกินห้ามใจ In love ไม่ไหวแล้ว ภาพคู่ณเดชน์ ญาญ่ากับสัญลักษณ์อินฟินิตี้ริมทะเล หวานจับหัวใจ ณเดชน์ ญาญ่าจัดเต็มภาพคู่สุดหวานจากทริปทะเลสวีทจนแฟนคลับฟินเกินห้ามใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ดาราที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ สำหรับคู่รัก เอ็น วาย ระหว่างพระเอกหนุ่มสุดทะเล้น ณเดชน์ คูกิมิยะ กับแฟนสาวสุดสวย ญาญ่า อุรัสยา โดยก่อนหน้านี้สาวญาญ่าบินไปเที่ยวพักผ่อนกับแก๊งเพื่อนสาวสนุกสนาน แต่หวานใจก็ทนความคิดถึงไม่ไหว ตามไปร่วมทริปด้วย ทำเอาแฟนคลับฟินกันหนักมาก อยากจะเห็นรูปคู่จากทริปนี้ ล่าสุดสาวญาญ่าจัดให้ตามคำขอด้วยภาพคู่สุดสวีท จิ้มไหล่กันบนเรือน่ารักน่ารัก ขณะที่ฝ่ายชายกำลังถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำ และยังมีภาพเต้นด้วยสนุกสนานยามค่ำคืนอีกต่างหาก งานนี้แฟนคลับฟินแล้วฟินอีก บอกได้คำเดียวว่า น่ารัก น่ารักอ่ะ คู่รักอะไรน่ารักเบอร์นี้ อยากให้มีข่าวดีเร็วๆจังเลยนะคะ รอวันวิวาห์ของทั้งคู่อยู่นะคะ